สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอรถบ้านๆราคาเบาๆนะคะ ราคาถูกๆแบบนี้นะคะ เอาไปใช้กันได้ค่ะทุกท่าน Toyota สามห่วงเครื่องยนต์ สี่ เอ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ใช้งานได้ สอง ระบบทั้งน้ำมันและ LPG ค่ะ ขับขี่ประหยัดมากๆนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะทุกท่าน รถปี เก้าห้า นะคะ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท แอร์เย็นขับใช้งานได้ปกติ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ภายในสะอาด เอกสารมีครบ ภาษีถึงเดือนเมษาปี หกเจ็ด ค่ะ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทสนใจ ดูรถได้แถวสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะ นัดหมายเข้าไปชมตัวจริงกันก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารกันค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ใต้คลิปตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่สนใจ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ